ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ บ้านพระบ้านใหม่นะครับตำบลบ้านพระนะครับบ้านใหม่ที่ดินตั้งอยู่บ้านใหม่ตำบลบ้านพระนะครับอำเภอเมือง ปราจีนจัง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ถนนทางเข้าเป็นลักษณะนี้นะครับอันนั้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับเข้าเป็นถนนลูกรังเข้ามานะครับประมาณสัก หกห้าสิบเมตรนะครับก็ จะเป็นสวนนะครับเป็นสวนทุเรียนทุเรียนเกือบร้อยต้นนะครับ เนื้อที่สามไร่สองงานห้าสิบตารางวานะครับ ขายนะครับ ยกแปลงนะครับขายยกแปลงเลยทีเดียวนะครับ สามล้านห้าแสนบาทนะครับสามไร่สองงาน ห้าสิบตารางวานะครับรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ที่วงสีเหลืองๆไว้นะครับรูปแปลงนี้ด้านท้ายติดคลองนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม ในแปลงนะครับสภาพถนนเข้ามานะครับ เข้าจากถนนลาดยางเข้ามา ขี่ตามคอนกรีตเข้ามานะครับประมาณ สามร้อยเมตรนะครับแล้วก็เป็นทางลูกรังประมาณห้าสิบเมตร นะครับ นี่เลยนะครับแล้ว ที่ที่ต้องการจะขายนะครับก็ คือแปลงตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับ นะครับเดี๋ยวด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้บัตรหันหน้าเข้าแปลงนะครับก็ อ่าตอนนี้บัตรยืนอยู่ มุมตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ มุมตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงไปเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับเนี่ยคือทางสาธารณะนะครับเขียวๆเนี่ย นะครับแล้วอันนี้คือแยกซ้ายนี่คือทางเส้น เส้นที่แยกออกซ้ายเนี่ยนะครับคือเส้นนี้เลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมในแปลงนะครับ ราเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับติดทางสาธารณะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ยาวไป ด้านนี้นะครับยาวไปด้านนี้
ไปเลยเดี๋ยวเข้าในเสียง เข้าในเสียงวิดีโอเข้าไปไม่ได้
นี่นะครับยาวมาด้านนี้เลยนะครับ
เลยเลยบ้านเลยค่ะเลย
ติดกับเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับเพื่อนบ้านก็เป็น ญาติญาติกันนะครับกับทางเจ้าของ ที่นะครับที่ต้องการจะขายนี้นะครับ มีทุเรียนเกือบร้อยต้นนะครับเนื้อที่สามไร่ สองงานห้าสิบตารางวานะครับ ราเขตก็มาถึง อยู่ตรงไหนครับ อ๋อโอเคครับผม
แม่เข้าสวนถนนอยู่ข้างหลัง
หลักเขตนะครับก็มาถึงตรงนี้นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ตรงไปนู่นเลยนะครับ ด้านนี้เป็นสวนของเพื่อนนะครับของเพื่อนบ้าน นะครับ ของเราที่จะขายนั้นก็อยู่ด้าน ขวามือนี่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านใน นะครับด้านในแปลง เนื้อที่สามไร่สองงานนะครับห้าสิบตารางวา นะครับขายยกแปลงสามล้านห้าแสนบาท ราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ด้านหน้าแปลงนี้มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย ต้นไม้ใหญ่สามต้น นะครับนี่เลย นะครับเป็นสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็มี มะขามด้วยนะครับเนี่ย
มะม่วงมีขนุน
มีมะม่วงมีขนุนนะครับมีหลายๆ มะนาวก็มีนะครับอยู่ในนี้ นะครับ ทุเรียนก็เก็บผลได้แล้วนะครับก็ เก็บผลได้นะครับ ทุเรียนก็ต้นค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับลูก ลูกก็ค่อนข้างจะดกนะครับ นี่นะครับ
อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วนะคะ
อ๋อครับผมเป็นรุ่นสองแล้วใช่ไหมฮะ
รุ่นสองแล้วนะคะรุ่นแรกเขาตัดมาแล้ว
นี่นะครับทุเรียนรุ่นสองนะครับรุ่นแรกตัดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่นสองขึ้นมาก็ค่อนข้างงามเลยทีเดียว นะครับก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านท้ายติดคลองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยตรงนี้
นี่นะครับออกผลออก
นี่รุ่นสองแล้วค่ะ
ผลผลิตแล้วนะครับอันนี้
หมอนทอง
นี่นะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ ต้นหนึ่งก็หลายลูกนะครับหลายลูก รุ่นเก็บรุ่นสองแล้วนะครับเนี่ยรุ่น ครับเป็นสวนลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุเรียนก็จะมีทั้ง ทุเรียนเก็บผลผลิตได้นะครับแล้วก็ทุเรียนที่ อ่ากำลังจะ ออกผลผลิตนะครับแล้วก็มีทุเรียน ปลูกใหม่ก็มีนะครับใน แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับค่อนข้างใหญ่ นะครับ รอบๆข้างนะครับสวนของเพื่อนก็เป็นสวนทุเรียนเช่นกันนะครับ เนื้อที่ของเราจำกัดนะครับมีเนื้อที่ สามไร่สองงานห้าสิบตารางวานะครับ ทุเรียนเกือบร้อยต้นนะครับอันนี้ ขนาดสาวๆนี่ก็มีนะครับเนี่ยกำลัง แตกสาวนะครับแล้วก็มีขนุน นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว นี่นะครับเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับอันนี้บัตรจอดรถอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ยาวเข้ามาด้านท้ายนะครับ มีทั้งทุเรียนปลูกใหม่ขนุน นะครับเก็บผลผลิตได้นะครับลูก เต็มเลยนะครับ นี่นะครับทั้งปลูกใหม่แล้วก็เป็น สาวๆประมาณ อายุสิบห้านะฮะ ก็กำลังสวยเลยนะครับตรงนี้ คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับ เป็นที่สวนผสมนะครับสวนทุเรียน ขนุน นะครับ หรือว่าเราก็มาปลูกใส่อีกก็ได้นะครับตรงนี้ ด้านท้ายติดคลองด้วยนะครับ ติดคลอง ราคายกแปลงสามล้านห้าแสนบาทนะครับราคานี้ต่อกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับสนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับเป็นสวนลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นสวนอันนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงก็มีผล อ่าแล้วนะครับ นี่ก็เก็บไป ขายหลายรุ่นแล้วนะครับเนี่ย สนใจก็ทักเข้ามานะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้า สอง หก หกนะครับบัตรก็ยินดี จะพามาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับทาง เจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของก็เดินนำหน้าบัตรนี่แหละครับ ให้มาชมพื้นที่นะครับ อยู่ในโซนตัวเมืองนะครับพื้นที่ตรงนี้ออกไปถนนตัดใหม่นะครับที่ ตัดจากอำเภอปากพลีนครนายกนะครับจากตรงนี้ออกไปเพียงแค่ สองกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าไปตัวเมืองปราจีนบุรี นะครับเก้ากิโลนะครับ ไปห้าง นะครับไปห้างโรบินสัน ปราจีนบุรีนะครับในตัวเมืองเลยนะครับ เพียงแค่เก้ากิโลเท่านั้น จะมีสระนะครับเล็กๆอยู่หนึ่งลูกนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านท้ายติดคลองด้วยนะครับ ด้านท้ายติดคลองนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อนะครับหนึ่งลูกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็สนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อันนี้เราก็มารื้อออกได้นะครับ ตรงนี้ สวนเป็นสวนทุเรียนนะครับ เป็นสวนทุเรียนผสมกับ มะม่วงขนุนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตร้อย สองกิโลนะครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับร้อยสองกิโล
มะม่วงก็พันธุ์ดีๆนะคะมีทองดำเขียวทองเหลือง
ครับผมครับผม
มะม่วงแก้ว มะม่วงมันเดือนเก้า
อ๋อครับผม
ขนุนก็พันธุ์ดีๆค่ะขนุนทองประเสริฐ
ขนุนทองประเสริฐใช่ไหมฮะ
ขนุนมาเลยบ่อน้ำขุดหนึ่งลูกมีน้ำใช้ตลอดปีไม่แห้ง
ครับผมครับผม
แล้วก็เนี่ยตรงนู้นนี่นะฮะที่ถึงนู่นนี่ค่ะด้านด้านซ้ายนี่ติดบ่อ บ้านพี่เขยนั่นน่ะ
อ๋อด้านซ้ายนี่ติดบ่อที่มองเห็นเนี่ยนะครับ
บ่อของบ่อบ่อของเขา
แล้วก็ที่ดินของเราก็ติดบ่อนะครับอยู่ฝั่งบ่อฝั่งทางนี้
นี่ นี่บ่อบ่อขุดในที่เรา
ครับผม
มีน้ำใช้ตลอดปีน้ำไม่แห้ง
แล้วก็ยาวตลอดเลยนะครับไปจนติดคลองด้านหลัง
ทางด้านหลังก็ได้ที่งอกอีก
ครับผม นี่นะครับน้ำดีนะครับน้ำมีใช้ตลอดปีนะครับ
บ่อขุดในที่
บ่อขุดในที่ของเรานะครับมีน้ำใช้ตลอด ปีนะครับแล้วก็
ไม่แห้ง ตานะ
บรรยากาศก็ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับด้านท้ายจะติดคลองนะครับ
นี่
ด้านท้ายแปลงนี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นขนุนนะครับ
ขนุน
นะ
พันขนุนมาเลยเนี่ย
เป็นขนุนมาเลยนะครับด้านท้ายแปลงเนี่ยนะครับ
จะเป็นฮาวายปีหนึ่งออกลูกตลอด
ครับผม นี่นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่แปลงเล็กนะครับราคาย่อมเยานะครับในตัวเมือง นะครับก็ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ยกแปลงสามล้านห้าแสนบาทนะครับราคานี้มาคุยกับ เจ้าของได้โดยตรงนะครับ ทุเรียนก็เก็บผลผลิตได้แล้วขนุนก็เก็บผลผลิตขายได้เลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้
ที่เราหมดนะฮะเนี่ยที่เราทำได้
นี่นะครับด้านท้ายติดคลองมีที่ งอกนะครับ
ที่งอก
หัวไร่ปลายนา แบบนี้เลยนะครับ ราคายกแปลงสามล้านห้าแสนบาทราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ที่ ที่ดินอยู่ในโซนตัวเมืองแบบนี้นะครับห่าง ห้างโรบินสันปราจีนแค่เก้ากิโลเท่านั้น
เนี่ย
อันนี้เป็นคลองแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นคลองสาธารณประโยชน์ มันก็จะมา
นี่นะครับคลองสาธารณประโยชน์นะครับ
เวลา เวลาหน้าแล้งเขาก็จะปล่อยน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำ
ครับผม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเขาไม่ปล่อยน้ำมาตรงเนี้ยปลาเต็มเลยค่ะหาปลาได้อีก <laughs> ปีปีหนึ่งได้ปลากินเยอะเลย
อ๋อ ครับผม ด้านท้ายของเราคือชนคลองสาธารณะใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วก็นั่นถนนลาดยางที่เราวิ่ง
อ๋อครับผมครับผม
ค่ะ นั่นน่ะถนนลาดยางที่เราวิ่ง
ได้ครับผมได้ครับ
ก็ซื้อแปลงนี้เดี๋ยวจะขยายให้ตรงนี้บอกขายเหมือนกันของงาน
อ๋อ
ติดถนนดำเลยตรงนี้
ครับผมครับผม นี่นะครับคือที่ดินสวยๆนะครับ ที่ต้องการจะขาย พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้า เปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเท่านั้นนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา เจ็ดสิบเก้ากิโลเท่านั้น นะครับอยู่ในโซนตัวเมือง
ที่ทำไมเดี๋ยวเขาย่าง
ปราจีนบุรีเลยทีเดียวนะครับ ยึดเถนกันอ้าว นี่นะครับที่ดินสวยๆ ด้านนี้ก็ติดสระนะครับสระของ เพื่อนบ้านนะครับตรงนี้
ใช้น้ำได้ค่ะ แต่ไม่
ขอบเขตของเรานะครับตั้งแต่ตรง ท้ายแปลงนะครับยันออกไปตรง ถึงหน้านู้นเลยนะครับความยาวก็ประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับความยาวร้อยกว่าเมตร นะครับ เป็นที่สวนนะครับมีทุเรียนเกือบร้อยต้นนะครับตรงนี้เราก็มาปลูกใส่ได้นะครับด้านหลังเนี่ย นะครับถ้าทุเรียนเต็มแปลงก็ราคานี้คงจะไม่ได้นะครับ เพราะอยู่ในตัวเมืองลักษณะนี้นะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมา ชมที่ดินแปลงนี้ถ้าเปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมา ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ จากที่ดินตรงนี้นะครับไปเที่ยวตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับจากตรงนี้ไปก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโล นะครับเป็นที่สวน ผสมนะครับมีทุเรียนเกือบร้อยต้น แล้วก็มีขนุน นะครับประมาณห้าหกสิบต้นนะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็มะม่วง ขนุนลูกก็งามนะครับ บรรยากาศลมพัดโชยตลอดเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้ก็รอคุณคุณที่จะมา พัฒนามาสานต่อนะครับ มารดน้ำนะครับตรงนี้ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับบัตรก็จะขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ อยู่ในแปลงนี้นะครับเนื้อที่ขนาดนี้ทุเรียนเกือบร้อยต้นนะครับก็ กำลังดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นสวนทุเรียน ผสมนะครับตรงนี้ลูกก็ค่อนข้างจะดกเลยทีเดียว นี่นะครับไม่มีคนมารดน้ำก็ร่วงนะครับมันร่วงลงมานะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลงสามไร่สองงานห้าสิบตารางวา ราคายกแปลงสามล้านห้าแสนบาทนะครับเป็นที่สวนลักษณะนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ